บริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่ส่วนใหญ่ก็จะวางฟิลเลอร์เข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้กดกระดูกได้ มีประเด็นเรื่องฟิลเลอร์กัดกระดูกหรือไม่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ การที่กัดกระดูกไหมเนี่ยต้องดูวิจัยค่ะ ส่วนใหญ่เท่าที่หมอหามาวิจัยเนี่ยค่อนไปทางบริเวณคางเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งบริเวณคางเนี่ยเป็นบริเวณหนึ่งที่เวลามีอะไรมาแรงกระทำมันจะเข้าตรงๆ 90 องศา ซึ่งแรงที่เข้า 90 องศาเป็นแรงที่สูงที่สุดค่ะ ถ้าเทียบกับตำแหน่งอื่น แรงมันอาจจะมากดแบบแฉลบแฉลบมันไม่ 90 องศา และเดี๋ยวหมอจะมายกตัวอย่าง paper ล่าสุดนี้เลยนะคะเรามาดู paper กันนะคะ เริ่มจาก paper นี้เลยค่ะ ของประเทศจีนนะคะ บอกว่ากัดกระดูกไหมนะคะ และที่สำคัญคือ paper นี้ใหม่แค่ไหน การศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 เดือนมิถุนาและมาจบที่เดือนมีนา 2023 นะคะ ในช่วงระหว่าง ตรงเนี้ย 2019 ถึง 2023 เนี่ย ก็จะมี 95 คนที่ฉีดไฮยา HA ที่คาง แล้วก็ 95 คนที่เป็น normal control คือไม่ได้ฉีดนะคะ และปรากฏว่าคนที่ฉีดเนี่ยคือกระดูกบางลงนะคะ ก็คือ significant lower index ตรงนี้เป็นตัวที่วัดกระดูกบางลงนะคะ ก็คือสรุปว่ากระดูกบางลงชัดเจน ก็ขอยกตัวอย่างเล่าให้ฟังเลย 3 เคสนี้นะคะ เคสแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเป็น CT ก่อนทำนี่กระดูกเขาประมาณนี้ที่คางนะคะและหลังจากนั้นติดตามมานะคะ ก็เห็นว่ากระดูกตรงบริเวณคางเนี่ยมันดูหายไปอย่างชัดเจนนะคะ ในเคสแรก เคสถัดไปนะคะ กระดูกประมาณนี้ก่อนทำหลังจากนั้นกระดูกตรงบริเวณเนี้ยก็ดูหายไปนะคะ เคสหนึ่งก็กระดูกประมาณนี้ก่อนทำหลังจากทำมันก็ดูมีบางจุดที่ดูหายไปเช่นกันนะคะ อธิบาย CT รูปนี้นิดนึงค่ะ CT รูปนี้เนี่ยถ้าสีกระดูกที่บางลงเนี่ยมันก็จะเป็นสีมาทางโซนแดงโซนม่วงโซนส้มตรงนี้นะคะ แต่ถ้ากระดูกปกติก็จะเป็นโซนสีเขียว สังเกตไหมจุดที่มันแดงๆเหลืองๆม่วงๆคือกระดูกบางลงมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่ส่วนใหญ่ก็จะวางฟิลเลอร์เข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้กดกระดูกได้ แต่การกดกระดูกแบบนี้มันก็ไม่ใช่เกิดแค่ฟิลเลอร์ค่ะ ใน paper นี้ก็บอกแล้วว่า hyaluronic acid เนี่ยกระตุ้นให้กระดูกกร่อนลงจริงนะคะ โดย median bone resorption ก็คือค่ากลางที่เขาวัดความหนาได้เนี่ยก็คือเหมือนลดลงไป 24.08% นะคะ ในขณะที่เขาก็มีremark ทิ้งท้ายด้วยนะคะ การที่ใช้ hya injection เนี่ยก็คือลดลงจริง แต่ far less than mild chin implant ไอตัวซิลิโคนกดคางเนี่ยกระดูกจะกดได้แรงกว่า ดังนั้นกระดูกจะหายไปมากกว่านะคะ แล้วอย่างนี้เราไม่ควรฉีดฟิลเลอร์คางไหม ก็ไม่เชิงค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ากระดูกที่บางลง มันไม่ได้ทำให้บางลงจนหน้าเสียรูปค่ะ ไม่ได้ทำให้บางลงจนเหมือนแบบรูปหน้าเปลี่ยนไปเมื่อฟิลเลอร์หายไปนะคะ ก็ยังพิจารณาฉีดได้ แต่ขอแนะนำว่าอย่าฉีดแน่นเกินไป ถ้าฉีดแน่นเกินไปมันจะไปกดกระดูกเยอะไป หรืออีก option หนึ่งที่ควรจะทำคือถ้าจะทำคางไปเลยอะค่ะ หมออาจจะแนะนำเป็นการทำ sliding genioplasty มากกว่านะคะ ความหมายก็คือเป็นการตัดกระดูกคางออกและเลื่อนแล้วก็ใช้สกรูยึดนะคะ อาจจะระยะยาวอาจจะทำให้ไม่เกิดการห้อยย้อย แล้วก็ไม่กดกระดูกด้วยนะคะ อาจจะเป็น option ที่ดีกว่านะคะ ในกรณีที่ต้องการคางยื่นมากๆนะคะ แต่กรณีที่โอเคดีอยู่แล้วเติมนิดเติมหน่อยฟิลเลอร์ยังเป็น option ที่ดีค่ะ